ขอถาม คนตื่นธรรม คนรู้ธรรม ทั้งประเทศไทย หลวงพี่ไม่ได้เจาะจง คุณโยมเบียร์ คนตื่นธรรมที่เป็นกระแสแรงๆนะหลวงพี่ถามคนที่ตื่นธรรมคนที่รู้ธรรมทั้งประเทศอย่าหลงประเด็น ขอถามว่า ภายในสิบปี พระสงฆ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มรณภาพไปกี่รูปแล้วครับ วัด ในเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถูกทำลาย ถูกเผาไปกี่วัดแล้ว ครูไทยพุทธ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตายไปกี่ศพแล้วครับ ทุลพลทุลภาพ กี่ราย โรงเรียนไทยพุทธ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถูกทำลายถูกเผาไปกี่แห่งครับ ทหาร ที่อาสาตัวเองลงไปรักษาด้ามขวานในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตายไปกี่ศพแล้วครับ ตำรวจ ที่ลงไปรักษาดินแดนในเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตายไปเท่าไหร่ครับ กี่ศพครับ ประชาชน ที่บริสุทธิ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สังเวยชีวิตให้แก่ โจรกบฏมาลายู บี ไอ เอ็น ไปกี่ศพแล้วครับ ขอถามต่อพรบฮัจญ์สามฉบับ มีผลดีแก่ มุสลิมอย่างไร มีผลไม่ดี แก่ ชาวพุทธอย่างไรพรบฮัจญ์ทั้งสามฉบับ มีผลดีแก่ประเทศชาติอย่างไร มีผลไม่ดี ต่อสามสถาบันหลักอย่างไร ต่อไปถามเรื่องพรบสงฆ์ทั้งสามฉบับ ขอถามว่าพรบสงฆ์ มีข้อดี กับคณะสงฆ์ ในประเทศไทยเราอย่างไร และมีข้อดีข้อเสีย แก่สามสถาบันหลักอย่างไร เป็นคำถาม ปิดท้าย ถามคนตื่นธรรม คนรู้ธรรมทั้งประเทศไทย ว่า ท่านเคยศึกษา หรืออ่าน เนื้อใน ของคัมภีร์อัลกุรอานบ้างแล้วหรือยัง ในยุ่นใน รุ่นของเรายุคของเรา เขาแปลเป็นไทยเรียบร้อยแล้ว ลองไปศึกษาลองไปอ่านดู และจะเข้าใจอะไรอีกพอสมควร คนรู้ธรรม คนตื่นธรรม ต้องรู้รอบ ครอบ ถึงจะเรียกว่าเป็นคนตื่นธรรม ถามต่ออีก พระสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเนี่ยเมื่อสามปีก่อนเนี่ย มีกี่รูปครับ ถามทั้งประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเมื่อสามปีก่อนมีพระภิกษุสงฆ์เรา อยู่ในประเทศไทยเรามีกี่รูปครับ และปัจจุบันนี้เหลือกี่รูปครับ ขอถามว่า เมื่อสามปีก่อน พระภิกษุสงฆ์ ที่ประจำอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีกี่รูปครับ ปัจจุบันนี้ หลงเหลือกี่รูปแล้วครับ ขอถามต่ออีกนิด เมื่อสามปีก่อน ในประเทศไทยเราเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด มีวัดรุ่งกี่วัดครับ และก็มีวัดล้าง กี่วัดครับ เมื่อสามปีก่อน ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีวัดรุ่งกี่วัดครับ และก็ปัจจุบันนี้ มีวัดล้าง เพิ่มขึ้นมาอีกกี่วัดครับ ขอถาม กันแบบตรงๆ ในประเทศไทยเรา ถ้าไม่มี พระภิกษุสงฆ์ ไม่มีวัดวาราม ประเทศไทยเรา จะมี ศาสนาพุทธประจำอยู่ในประเทศไทย ได้หรือไม่ครับ คนตื่นธรรม คนรักธรรม ขออภัย คนตื่นธรรม คนรู้ธรรม จะต้องรู้รอบรู้จริงรู้แบบรอบคอบนะครับถึงจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนตื่นธรรมรู้ธรรมจริงๆนะครับ สรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นธรรมะทั้งหมดที่ผมถามไป ในโลกใบนี้ สรรพสิ่ง ทุกอย่างเป็นธรรมะล้วนๆ ถ้าไม่รู้ ในสิ่งที่อาตมาถามไป ก็ถือว่าไม่ใช่คนตื่นธรรม ไม่ใช่คนรู้ธรรม แต่จะกลายเป็นคนที่ว่า กลุ่มเมาธรรมะ หรือกลุ่ม เมาคัมภีร์ใบลานเปล่า คนรู้ธรรมจริง คนตื่นธรรมจริง จะต้องรู้สรรพสิ่งรู้จริงรู้แจ้ง ปฏิบัติ ปริยัติ ปฏิเวท จะต้องเกิดขึ้น กับผู้ที่ ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม รู้จริงรู้แจ้ง จนได้กลายมาเป็นคน ตื่นธรรม นั่นเอง ขอถาม คนตื่นธรรม คนรู้ธรรม ทั้งประเทศไทย หลวงพี่ไม่ได้เจาะจง คุณโยมเบียร์ คนตื่นธรรมที่เป็นกระแสแรงๆนะหลวงพี่ถามคนที่ตื่นธรรมคนที่รู้ธรรมทั้งประเทศอย่าหลงประเด็น ขอถามว่า ภายในสิบปี พระสงฆ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มรณภาพไปกี่รูปแล้วครับ วัด ในเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถูกทำลาย ถูกเผาไปกี่วัดแล้ว ครูไทยพุทธ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตายไปกี่ศพแล้วครับ ทุลพลทุลภาพ กี่ราย โรงเรียนไทยพุทธ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถูกทำลายถูกเผาไปกี่แห่งครับ ทหาร ที่อาสาตัวเองลงไปรักษาด้ามขวานในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตายไปกี่ศพแล้วครับ ตำรวจ ที่ลงไปรักษาดินแดนในเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตายไปเท่าไหร่ครับ กี่ศพครับ ประชาชน ที่บริสุทธิ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สังเวยชีวิตให้แก่ โจรกบฏมาลายู บี ไอ เอ็น ไปกี่ศพแล้วครับ ขอถามต่อพรบฮัจญ์สามฉบับ มีผลดีแก่ มุสลิมอย่างไร มีผลไม่ดี แก่ ชาวพุทธอย่างไรพรบฮัจญ์ทั้งสามฉบับ มีผลดีแก่ประเทศชาติอย่างไร มีผลไม่ดี ต่อสามสถาบันหลักอย่างไร ต่อไปถามเรื่องพรบสงฆ์ทั้งสามฉบับ ขอถามว่าพรบสงฆ์ มีข้อดี กับคณะสงฆ์ ในประเทศไทยเราอย่างไร และมีข้อดีข้อเสีย แก่สามสถาบันหลักอย่างไร เป็นคำถาม ปิดท้าย ถามคนตื่นธรรม คนรู้ธรรมทั้งประเทศไทย ว่า ท่านเคยศึกษา หรืออ่าน เนื้อใน ของคัมภีร์อัลกุรอานบ้างแล้วหรือยัง ในยุ่นใน รุ่นของเรายุคของเรา เขาแปลเป็นไทยเรียบร้อยแล้ว ลองไปศึกษาลองไปอ่านดู และจะเข้าใจอะไรอีกพอสมควร คนรู้ธรรม คนตื่นธรรม ต้องรู้รอบ ครอบ ถึงจะเรียกว่าเป็นคนตื่นธรรม ถามต่ออีก พระสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเนี่ยเมื่อสามปีก่อนเนี่ย มีกี่รูปครับ ถามทั้งประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเมื่อสามปีก่อนมีพระภิกษุสงฆ์เรา อยู่ในประเทศไทยเรามีกี่รูปครับ และปัจจุบันนี้เหลือกี่รูปครับ ขอถามว่า เมื่อสามปีก่อน พระภิกษุสงฆ์ ที่ประจำอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีกี่รูปครับ ปัจจุบันนี้ หลงเหลือกี่รูปแล้วครับ ขอถามต่ออีกนิด เมื่อสามปีก่อน ในประเทศไทยเราเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด มีวัดรุ่งกี่วัดครับ และก็มีวัดล้าง กี่วัดครับ เมื่อสามปีก่อน ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีวัดรุ่งกี่วัดครับ และก็ปัจจุบันนี้ มีวัดล้าง เพิ่มขึ้นมาอีกกี่วัดครับ ขอถาม กันแบบตรงๆ ในประเทศไทยเรา ถ้าไม่มี พระภิกษุสงฆ์ ไม่มีวัดวาราม ประเทศไทยเรา จะมี ศาสนาพุทธประจำอยู่ในประเทศไทย ได้หรือไม่ครับ คนตื่นธรรม คนรักธรรม ขออภัย คนตื่นธรรม คนรู้ธรรม จะต้องรู้รอบรู้จริงรู้แบบรอบคอบนะครับถึงจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนตื่นธรรมรู้ธรรมจริงๆนะครับ สรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นธรรมะทั้งหมดที่ผมถามไป ในโลกใบนี้ สรรพสิ่ง ทุกอย่างเป็นธรรมะล้วนๆ ถ้าไม่รู้ ในสิ่งที่อาตมาถามไป ก็ถือว่าไม่ใช่คนตื่นธรรม ไม่ใช่คนรู้ธรรม แต่จะกลายเป็นคนที่ว่า กลุ่มเมาธรรมะ หรือกลุ่ม เมาคัมภีร์ใบลานเปล่า คนรู้ธรรมจริง คนตื่นธรรมจริง จะต้องรู้สรรพสิ่งรู้จริงรู้แจ้ง ปฏิบัติ ปริยัติ ปฏิเวท จะต้องเกิดขึ้น กับผู้ที่ ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม รู้จริงรู้แจ้ง จนได้กลายมาเป็นคน ตื่นธรรม นั่นเอง ขอเจริญพร เอวัง